สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดู ความสวยงามของว่านสี่ทิศค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ดอกเขาได้บานครบสี่ทิศแล้วสวยงามมาก เขาก็ยังคงความสวยความสด ความงามให้เราได้ดู นานเหมือนกันนะคะสำหรับ ว่านสี่ทิศนะคะทุกคน ดอกเขาบานครบสี่ทิศแล้วนะ สวยงามมาก คลิปนี้ก็จะเอาความสวย ความสด ความงาม มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่านสี่ทิศสีแดงเข้ม สีเขาจะสวยสดมาก จะหาดูได้ยากสำหรับว่านสี่ทิศสีแดงนะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเคยพูดนะว่าส่วนมากจะมี สีส้มจะเยอะนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสีส้มออกดอกยังไง ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะ ตอนนี้ก็จะมีสีแดงเข้มที่ว่าสวยสดณตอนนี้นะคะ ส่วนสีขาวนะคะ ก็โรยแล้วนะ สำหรับสีขาวว่านสี่ทิศนะคะทุกคน วันนี้คลิปนี้เรามาดูความสวยงาม ของว่านสี่ทิศกันนะคะ ดูสีเขาค่ะทุกคน บานครบสี่ทิศแล้วสวยงาม สำหรับหัวว่านสี่ทิศนะคะ ถ้าเขาเริ่มหัวใหญ่แล้ว ถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ อยากได้หลายๆต้นนะคะ เราก็ทำการผ่าหัวเขานะคะ เราจะเอากี่หัวแล้วก็ผ่าได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปลงดินนะคะแล้วน้องเขาก็จะแตกออกมาเหมือนข้างๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกออกมานะคะ เนี่ย พอถึงฤดูเวลาที่เขาออกดอกก็จะดูสวยงามสดใสสำหรับว่านสี่ทิศสีแดงนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ